แชมเปี้ยนไทยแล
ดูหนาว
นด์
เป็นลมแล้ว
ไม่ยอม
หนาวว่า
ไม่ยอม
หนาวเหม็นมากเลย
อ๋อไม่ต้องเน้น นี่คืออาวุธลับ พี่ชูจัดการ tag team แพ็กทีมยา แชมเปี้ยนแพ็กทีม แพ็กทีมเยอะ
อ่ะ
นะเอา ลง ลง แชมเปี้ยนไทยแลนด์
อ่ะ จูฝ่ายแดง
ไม่ยอม
หนุนยายมาห้ามแล้ว
อะไร อะไร
ยายมาห้าม
No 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 problem ดิ้งเชือก
เอาเอา แดงกับน้ำเงิน
ดิ้งเชือก
ฮึบ
จับมาเด้งเชือกโอ้โห จับมาไม่ได้ rock and roll rock and roll ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ โอ้โห ลงอีกที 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 ลงอีกทีโอ้ย ล็อก ล็อกแล้ว
ผู้ชาย
ล็อก แปด ล็อกแล้ว ล็อกแล้วครับ
พี่จู พี่จูช่วยพ่อหน่อยแล้ว
ล็อกแล้ว ล็อกแล้วครับ อุ้ย โอ้โห เฮ้ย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 
ฟาดหางจระเข้
มวยสากลห้ามใช้ขา
กินนมก่อนกินนมก่อน
พลังพลัง
ไปเติมพลังก่อน
อันนี้พักยกนี่พักยก
มา เดี๋ยวกินอีกข้างนึงก่อน
พักยก ปึ๊บใส่มาจับ ไม่ได้แต่หูอีกที ขาตัดกำลังด้วยขา กลับมาอีกทีตบ
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
มันสุดยอดอะ
โจ โจมาหาหมาม้าเร็ว
โง่มาก ไปเร็วแล้วมามาเร็ว
มาหาหมาม้าเร็ว จูอย่าถีบหมาม้านะ
ทำทับปีเนอ ทำทับปีนะ
<laughs> หนาวบอกว่าอย่าบังใกล้หนู
ใส่แน่
อย่ามาใกล้หนูนะ
โอ้ย หอมป่ะ หอมยัง ไม่รู้อะไรเลย
หนาวก็วิ่งหนีหนาวกลางหูแล้วนะพ่อ หนาวกลางหูแล้ว ฮึดเอาอ่ะ ปล่อยพลังขึ้นเตาด้วย <laughs>
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หนาวว่าอย่ามาลองดีกับหนูนะ
อายากระทิงเดือด
นุ่นนุ่น
ต้องจ่ายาย ยายก็ต้องจ่ามัน สุดท้ายมันเห็นยังไงบ่ได้เพราะมันอยู่ในกรง อุ้ย อุ้ย เอาลง เอาลงอย่างนี้ เอาลงอย่างนี้ เอาลง เอาลงเลย เอานอนนอน นอนเลยนอนเลย นอนลงเลย
กระโปรงพ่อจ๋าแป๊ดแล้ว
นอนลง นอนกับอีเลย
<laughs> เอามวยปล้ำเลย
ทำเลยละ
แบ็คเลย <laughs> โอ้ยดูเถอะ
ไปไป ไป
ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน
ดึงลงอีกที เอา
โอ้ยโอ้ย
ลง
ฮึบ อ้าวฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะคะแม่ฮึบ
ไม่ได้
หนาวสู้สู้ หนาวสู้สู้ ฮึบ ฮึบฝ่ายแดงด้วยปะจ๊ะ
ครับไปเลย
จับแบ็ค
จับใส่เบรกเข้าไป
แบ็คอีกระโปรงแดง สนุกเขาเลยโอ้ พี่จูแล้วพี่จู
โอ้
โอ้ย
อ่า
เอา
ไปได้ล็อกได้อีกที ล็อกได้อีกทีใส่เบรกเก๊กลงไป ใส่เบรกเก๊กลงไปล็อก ล็อก ไม่ได้จับมา
ดึงลงคักๆนะ โอ้ย
ทิ้งศอกลงไปเด้งเชือกมาปุ๊บ ตึม ไม่ได้
ดึงเชือกอีก
เด้งเชือก โอ้ยโว้ย เด้งเชือกมา เด้งเชือก เด้งเชือก เด้งเชือกที ไม่ได้ลงล็อก กด
กระโปรง
1 2โอ้โหไม่ได้โอ้โห
กระโปรง
ไม่ได้ครับ จับมาเด้งเชือก กด
สนุกพี่หนาว
1 2ไม่ได้ครับ ขึ้นเชือก เด้ง เด้งเชือก
เอา แดงกับน้ำเงิน
เด้งเชือก จับมาเด้งเชือกโอ้โห
ฮึบ
จับมาไม่ได้ Rock and roll Rock and roll ไม่ได้ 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 โอ้โห สะบัดมาได้เด้งเชือกอีกที เช็คบัตร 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 ไม่ได้เล่นอย่างนี้ไม่ได้ เออ ไม่ได้ กลับมา โอ้โหเป็น tag team tag team ไม่ได้เราต้องเข้าอย่างถูกดิล็อกมา and roll ทิ้งศอก นิ่ง นั่งลง นั่งลง จับมานั่งลงได้ จับมานั่งลงได้ไม่ได้ หันศอกมา หันศอกมาอีกที ศอกไหม เอานั่งลง ไม่ได้ lock and roll Lock and roll ไม่ได้ บอกจับขาไม่ได้ จับขาไม่ได้เราต้องจับ โอ้ สารพัดมัดเมา แต่หู เช็คบัตร
แต่หูก็มีนะหนาว
แต่หู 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 จับของรับ จับของรับลงได้จับของรับลงได้ ไม่ได้ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้ครับโอ้โห
วิ่งหนีแล้ว เดี๋ยวไปถอยทับก่อน เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวเจอหนาวแน่พ่อช้าวันนี้แล้วมาแล้ว
ฮัลโหลคุณเมย์
กินนมก่อนกินนมก่อน
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
ไปเติมพลังก่อน เดี๋ยวนะคะแม่ฝ่ายน้ำเงินกินนมก่อน เรียบร้อยมา
อันนี้พักยกนี่พักยก
เดี๋ยวกินอีกข้างหนึ่งก่อน กินอีกข้างหนึ่งก่อน
สองข้างเลยนะเติมพลังครับเท
กินสองข้างเลยงานนี้เจ๊เจอดีแน่ กินนมก่อนนะคะแม่กินนมก่อน นักมวยไปกินนมอยู่ มาเร็วหนาว หนาวบอกว่าเจอแน่รอบนี้เติมพลังก่อน
จะเติมโดน จะเติมโดน มา เลยมาเลย
ว่าสิมาเอง
มาเลย โอ้โหอันนี้มวยปั้มนะครับไม่ใช่มวยไทยนะครับผม Come on please now okay มาฮัลโหล come here เอ้ยสู้มา บิ๊กโซ่จู ชิเน่ ชิเน่เอ้ย
แม่หวาเดินหนีเลย
ปุ๊บใส่มาจับ ไม่ได้แต่หูอีกที ปักมา กำลังด้วยขา ตัดกำลังด้วยขา กลับมา อีกทีตบ บาดได้ มาใต้หู ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย โอ้โห เฮ้ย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 
ฟาดหางจระเข้
มวยสากลห้ามใช้ขา กรรมการมวยสากลห้ามใช้ขาไม่ได้ ไม่ได้ห้ามใช้ขา
วิ่งหนีก่อน
หักคะแนนเลยมานี่ มา
อุ้ย
โอ้กัดหญ้า โอ้
ดูดู
จับขา
<laughs>
โอ้
ดูพี่ปุ๊กดูพี่ปุ๊ก <laughs> น้ำบาดก้นแล้ว
ตีศอก ตีศอก ไม่ได้อ่ะโอ้โห ลงอีกที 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 ลงอีกทีโอ้ย ล็อกแล้ว
พ่อจ๋า
ล็อก แปด ล็อกแล้ว ล็อกแล้วครับ
พี่โจ พี่โจช่วยพ่อหน่อยแล้ว
ล็อกแล้ว ล็อกแล้วครับ
หนู
1 1 2 3 เย้ ไทยแลนด์ แชมเปี้ยนไทยแล
ดูหนาว
นด์
เป็นลมแล้ว
ไม่ยอม
หนาวว่า
ไม่ยอม
หนาวเหม็นมากเลย
อ๋อไม่ต้องเน้น นี่คืออาวุธลับ เอาได้ พี่ชูจัดการ tag team เนี่ย tag team เนี่ย แชมเปี้ยน tag team tag team เยอะ
อ่ะ
นะเอา ลง ลง แชมเปี้ยนไทยแลนด์
จูฝ่ายแดงหนาวฝ่ายน้ำเงินพระจ่าภาคแล้ว
แล้วครับแล้วไงโอ้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับโอ้ โหฝ่ายแดงฝ่ายแดงคว่ำไว้ฝ่ายแดงไว้ฝ่ายน้ำเงินมาไงฝ่ายน้ำเงินมาไง ไม่ได้ครับ ไม่ได้ลุกได้ไหมลุกได้หรือเปล่า ลุกได้เปล่าโอ้โหไม่ได้ tag team ได้อีกดี ไม่ได้ครับผม นี่ไง ไม่ได้ โอ้
เขามีงานเขาจะเล่นงาน
ไม่ได้
เขาจะเล่นงานเลย
โอ้
งานเขาเล่นงานเขาได้
อ๋อ ห้ามกัดพ่อนะ เดี๋ยวครับเอาดมเอาขี้ตะแห่ให้ตัดกำลัง ขี้ตะแห่ตัดกำลัง ตัดกำลัง
ดมจักรแลพ่อจ๋าหนาวหมดแรงเลย
เช็คบัตร
มานี่พ่อจ๋านี่มานี่วิ่งมานี่
เช็คบัตร
พ่อจ๋า
ได้
หนาวมาแล้ว
ดึงเชือกมา
หนาวว่าเหม็นมากเลยพ่อ
โอ้โห
ดมจักรแลพ่อก่อน ดม
เช็คบัตร เช็คบัตร
เอา
เช็คบัตร เช็คบัตร now เช็คบัตร now
ชอบเหลือเกินคนหยอกเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า โอ้ เอาขี้ตะแห่ตัดกำลัง ขี้ตะแห่ตัดกำลัง เอาขี้ตะแห่ตัดกำลังครับ
จักรแลตัดกำลังหนาว กลิ่นจักรแลตัดกำลังหนาวอีกแล้ว หนาวก็ไปพุ่งใส่แต่จักรแล
ได้ครับ
หนาว หนาวว่ากลิ่นมันแรงไปพ่อ
เอา เช็คบัตร เช็คบัตร เช็ค
นั่น
เช็ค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  เช็ค เช็ค ได้
นักมวยเป็นลมแล้วพ่อ โอ้ยกลิ่นจักรแลทำหนาวหมดแรง
ครับ กันวัน โอ้ไม่ได้ กลับมาเช็คบัตร เช็คบัตร
มา
เออ
นุนยายมาห้ามแล้ว
อะไร อะไร
ยายมาห้าม
No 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 problem no problem
ยายเขาไม่ให้เล่น
No problem no. Hey, what the fuck happened now? I stand.
แบงค์แบงค์นี่ร้านมาทางนี้นี่
ร้อยล้าน
คอย
ตี ตีโอ้ไม่ได้
<laughs>
ไป ปาเลยซะ งูสิ เอาเอา เอา
นุนยาย